ผึ้งจะมาสอนพี่ๆนะคะ ปลูกมะเขือเทศในกล่องโฟมแบบนี้ค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ ผึ้งจะสอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกตั้งแต่เพาะเมล็ดนะคะ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลย ไปรับชมวิธีการปลูกกันเลยค่ะ เริ่มจากการเพาะเมล็ดนะคะ วัสดุที่เราใช้เพาะเมล็ดนะคะ ก็จะมีขุยมะพร้าวกับพีทมอสค่ะ แล้วก็ตัวเมล็ดพันธุ์นะคะ ตัวเมล็ดพันธุ์เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราอยากให้มันคัดเลือกเมล็ดที่มันงอกนะคะ เราสามารถเอาไปบ่มในกระดาษทิชชู่ได้นะคะ แต่วันนี้ผึ้งไม่ได้สอนบ่มนะคะ ผึ้งจะหยอดเมล็ดลงไปเลยค่ะ วิธีการปลูกนะคะ เราจะปลูกลงกระถางเลยก็ได้ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเอาไปลงกล่องโฟมอะค่ะ เราสามารถเอากระถางเนี่ยค่ะ ไปหยอดลงในกล่องโฟมได้เลย หรือใครจะเพาะลงในถาดหลุมแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยเอามาลงกระถางค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะสอนการเอาลงกระถางนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเอาน้ำนะคะ ใส่ในขุยมะพร้าวกับพีทมอส คลุกให้เข้ากันให้มันชื้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะคลุกให้มันเข้ากันเนาะ น้ำกับพีทมอส เอ้ย น้ำกับขุยมะพร้าวนะคะ พอเราคลุกให้มันพอชื้นเสร็จ เราจะเอาขุยมะพร้าวใส่ข้างล่าง ใส่นิดนึงนะคะ ป้องกันไม่ให้ตัวพีทมอสที่เราใช้เพาะเมล็ดเนี่ยค่ะ มันไหลลงลงน้ำนะคะ ตอนที่เราเอาไปใส่ในกล่องโฟมอะค่ะ เราก็เลยจำเป็นต้องใส่ขุยมะพร้าวข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาพีทมอส คลุกน้ำให้ชื้นเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ใส่ ลงไปในกระถางนะคะ ใส่ลงไปในกระถางแบบนี้ ใส่ไม่ต้องกดแน่นแล้วก็ไม่ต้องให้มันหลวมเกินนะคะ เอาให้มันพอดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็แหวกรูตรงกลางนิดนึงนะคะ ไม่ต้องลึกมากนะคะ แล้วเราก็หยอดเมล็ดค่ะ เราจะหยอดประมาณสักสองเมล็ดก็ได้นะคะ เผื่อมันไม่งอก แต่ถ้ามันงอกขึ้นมาทั้งสองเมล็ดนะคะ พี่ๆต้องต้องถอนถอนออกหนึ่งหนึ่งต้นนะคะ แต่ถ้าถ้ามันงอกมาต้นเดียวก็พอดีเลยนะคะ แต่ถ้ามันงอกมาทั้งสอง พี่ๆก็ต้องถอนออกเนาะ เพราะว่าเราจะไว้แค่แค่ต้นเดียวค่ะ นี่ค่ะ ถอนออกไปแยกปลูกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กบ กบพิษมอสนะคะ แล้วเราก็เอาไปไว้ในร่มนะคะ แล้วเราก็สังเกตพิษมอสว่าเขามีความแห้งหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดมันแห้งเราก็อย่าลืมรดน้ำด้วยนะคะ รักษาความชื้นของพิษมอสค่ะ แต่อย่าให้ชื้นเกินนะคะ จนกว่าเขาจะเริ่มงอกนะคะ พอเขาเริ่มงอกเราก็จะย้ายกระถางเราอะค่ะ จากในที่ร่มนะคะ ก็ไปไว้ในที่แดดลำไรนะคะ จนกว่าจะได้อายุประมาณ ยี่สิบ วัน ยี่สิบห้า วันนะคะ เขาก็จะสูงประมาณนี้ค่ะ เหมือนตัวนี้ที่เพิ่งเพาะลงในถาดหลุมนะคะ เขาก็จะสูงประมาณนี้ค่ะ พอได้สูงประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถเอาไปลงในกล่องโฟมได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครเพาะใส่เป็นถาดแบบนี้นะคะ พี่ๆต้องเอามาใส่ในในกระถางก่อน วิธีการใส่ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวคลุกน้ำให้ชื้น นะคะใส่ลงข้างล่างหรือเราจะใช้ขุยมะพร้าวทั้งหมดเลยก็ได้นะคะหรือจะใช้ขุยมะพร้าวผสมพิษมอสก็ได้ เนี่ยอย่างพึ่งก็จะผสมไปเลย ผสมกันไปเลยนะคะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็แหวกตรงกลางนิดนึงแล้วเราก็ถอนต้นมะเขือเทศค่ะเราจะบีบตรงจุกเขาเนี่ยนะคะแล้วเราก็ดึงขึ้น เห็นไหมคะรากเขาก็เต็มเลยนะคะเราก็จะใส่ลงไปในกระถางแบบนี้ หลังจากใส่นะคะเราต้องทิ้งไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งให้รากมันเดินเต็มกระถางก่อนนะคะถึงค่อยเอาไปลงในกล่องโฟมค่ะ ถ้าหากว่าใครเพาะแบบนี้นะแต่ถ้าใครหยอดเมล็ดลงในกระถางแบบนี้พอต้นเขาโตประมาณยี่สิบห้าวันประมาณนี้เราก็เอาไปลงกล่องโฟมได้เลยนะคะเดี๋ยวไปลงกล่องโฟมกันค่ะวิธีการลงกล่องปลูกนะคะเราก็จะใช้วันนี้เพิ่งเลือกใช้เป็นกล่องทรงสูงนะคะซึ่งเขาจะใหญ่กว่ากล่องกุ้งนิดนึงนะคะเราก็จะใส่ปุ๋ย เอ บี อย่างละสองถ้วยตวงค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นปุ๋ย A นะคะตวงเลยนะคะสองถ้วย ถ้าเป็นกล่องกุ้งเราจะใส่แค่ถ้วยเดียว แต่ถ้าเป็นกล่องทรงสูงเราจะใส่สองถ้วยนะคะเพราะว่าเขาจะจุน้ำที่มากกว่ากล่องกุ้งค่ะ B ก็ใส่สองถ้วยเหมือนกันนะคะ ค่ะสองถ้วยตวงนะคะเสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำใส่ค่ะ เราจะเปิดน้ำใส่นะคะให้เหลือบริเวณขอบนะคะประมาณสักหนึ่งเซนนะคะตอนนี้ระดับน้ำของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ทำการปิดค่ะเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝากล่องโฟมนะคะ ฝากล่องโฟมเราก็จะเจาะรูกระถางสี่นิ้วค่ะเพิ่งจะรอบ เพิ่งจะเลือกเจาะด้านข้างนะคะไม่ไม่เจาะตรงกลางเพราะว่าเวลาที่เราเติมน้ำมันจะได้เติมง่ายค่ะแล้วเราก็จะเอากระถางที่ใส่ต้นกล้ามะเขือเทศนะคะลงไปค่ะ นี่เวลาเราจะเติมน้ำเราก็เปิดแบบนี้มันก็จะเติมง่ายนะคะ ถ้าเราเปิดดูนะคะกระถางมันจะจุ่มน้ำประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยค่ะทำเลในการวางกล่องโฟมของเรานะคะพึ่งก็จะเลือกวางในโรงเรือนค่ะตัวนี้จะเป็นโรงเรือนแบบมินินะคะวางห้ากล่องโฟมค่ะตัวโรงเรือนนะคะพึ่งก็จะใส่หลังคาแต่อันนี้ยังไม่ทันใส่นะคะถ้าเกิดเป็นช่วงฤดูฝนนะคะเราควรจะมีหลังคาที่เป็นพลาสติกแต่ถ้าช่วงร้อนจริงๆแบบช่วงเดือนเมษายนนะคะเราสามารถทับผ้าสแลนเพิ่มได้นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะว่ามันจะได้ช่วยพรางแสงนะคะต้นมะเขือเทศของเรานะคะเขาก็จะได้ไม่ร้อนเกินไปนะคะฉะนั้นอะโรงเรือนตัวนี้ค่ะตอบโจทย์มากๆนะคะวางได้ทั้งหมดห้ากล่องโฟมค่ะพอเราลงกล่องปลูกนะคะได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะมะเขือเทศเขาก็จะเริ่มติดดอกออกผลนะคะแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะก็เริ่มมีดอกมีผลนะคะตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศสีดานะคะแล้วเรามาดูในกล่องโฟมค่ะ ในกล่องนะคะเขาก็จะเริ่มมีรากนะคะรากก็จะเริ่มลงไปดูดกินน้ำกินปุ๋ยนะคะช่วงที่เขาออกดอกออกผลเนี่ยค่ะช่วงนี้น้ำจะลดเร็วถ้าเกิดเราเลือกใช้เป็นกล่องกุ้งนะคะเราก็จะต้องเติมน้ำบ่อยหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นกล่องทรงสูงก็จะเติมไม่ค่อยบ่อยเท่ากล่องกุ้งค่ะเพราะว่าเขาจุน้ำได้มากกว่านะคะแล้วการเติมนะคะเหมือนที่บอกค่ะเวลาเราเติมรอบรอบใหม่อะค่ะเราจะไม่ให้ ตัวน้ำนะคะ มันท่วมรากนะคะ เราจะเว้นรากข้างบนนะคะ ประมาณสักสองนิ้วนะคะ เพื่อให้เขามีอากาศหายใจนะคะ จะไม่เติมท่วมนะ ถ้าท่วมปุ๊บอะค่ะรากเขาจะเน่าค่ะพออายุได้ประมาณสามเดือนนะคะ เขาก็จะออกเต็มต้นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นพวงๆนะคะ รอบนี้เพิ่งก็จะมาเก็บนะคะ เนื่องจากมันเยอะมากนะ กินเองก็คงไม่ไหวนะคะ ก็จะเก็บไปจำหน่ายด้วยค่ะ ก็วิธีการปลูกนะคะ เหมือนที่เพิ่ง พูดมาข้างต้นนะคะ คือมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ มะเขือเทศตัวนี้เพิ่งแนะนำเลย ใครที่ชอบกินมะเขือเทศทานดิบนะคะ เป็น เป็นเขาเขาสามารถทานสดได้เลยอะค่ะ มะเขือเทศเชอรี่เนาะ เพิ่งอยากให้พี่ๆนะคะ ลองปลูกกันเองนะคะ ไว้กินในบ้านนะคะ ปลูกง่ายๆเลย อย่างเพิ่งก็ปลูกเนี่ยค่ะ โรงนึงก็ปลูกสี่ไอ้ห้ากล่องโฟมนะคะ แบบนี้เห็นไหม ห้ากล่องโฟม อุ้ยดูพวงนี้ค่ะ สุดยอดเลย นี่ เห็นไหมคะ คือ คือเนี่ยหนึ่งโรงเรือนปลูกแค่ห้ากล่องก็เหลือกินแล้วนะ พี่ๆค่ะ คือเหลือกินแล้วก็เหลือ เหลือสามารถขายได้อะค่ะ ฉะนั้นใครที่ ที่แบบว่าแบบอยากที่จะทำเป็นอาชีพเสริมก็ยังทำได้เลยนะคะ อันนี้รูปทรงเขาแบบเพี้ยนไปนะคะ <laughs> กลายเป็นลูกอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ พี่ๆค่ะ ฉะนั้นอ่ะวิธีการปลูกไม่ยุ่งยาก พี่ๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ พึ่งก็คงจะแนะนำพี่ๆนะคะ ให้ปลูกเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์กับคนอื่นนะคะ พี่ๆก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้พึ่งด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ